Jump in five, get ready!
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Set a drop point for your squad, soldier.
มีมีมี
มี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 
ล่าง
ยิง
Enemy dropping into the A O. Kill confirmed. We've located the rest of them. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
โอ้ยทำไมกระตุก
เฮ้ยมาเปิดเปิดห้องแล้ว
เออใครเปิดห้องวะ
ไหวจังวะ
โอ้โห
ตามมันมันต้องอยู่ในห้องนี้แหละ เออมันอยู่ในห้องในห้อง
ดูไม่พร้อม
มามามา
เฮ้ยเสียงใครวิ่งอยู่ข้างบนอีก
ไปดิ ไปยัด จะเร็วเกินไป เฮ้ยเพื่อนมันมาอุ้ย
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
ตายแล้วใช่ไหมตุ๊ก
เอาแล้วผมไม่ฟื้นน่ะ เอา
ฟื้นอะไรฟื้นแล้วไม่เหรอ
ค้าง
ก็ปืนแล้วนี่เข้าอะไรวะ
ค้างเฉยอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรวะ อ้าวเป็นหน้าจอซูมไปเลยทีนี้
เดี๋ยวก็หาย
อะไรของมันวะเนี่ย
โอ้ยเก็บเลย
Suppression mine set.
Enemies deployed a counter U A V. Hostile U A V in the area. Enemy U A V active.
Gas is moving.
คนลง เฮ้ยโตมาเอาเซลล์ที่พี่ไป
มีแล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปไหนกัน
เล็งอยู่
Your team made it to the safe zone.
วิ่งไปเอาลูกก่อนเลย ออกไปเอาลูก
เฮ้ย โอ
โอ้
ย
้
เอาเราก็โดดมาแล้วทำไมมันไม่ระเบิดตุ่มวะ
มันระเบิดตึ้มแต่ถ้าถ้าเกาะเต็มมันก็แค่แตกไง
งง
Friendly mortar strike on the way.
ไม่แต่ผมไม่ระเบิดไงเมื่อกี้
โอ้ย
เนี่ย ไม่ตึ้มอ่ะ อู้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงเหี้ยอะไรมาอีก โอ้โห
อืม
มามามาแล้วตุ้ม
Stand by for redeployment.
อือหื อ ตามมาเลยพี่
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down. Friendly
โอ้ย
รู้ตามมาตามมา
loadout drop on the way.
โอ้โห โอ้ยกระโต
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มันเราโดนเล่นอย่างเดียวเลย
อืม
ทั้งระเบิดทั้งอะไรเลย
ไอ้เหี้ยนี่เขาก็แม่นเกินไอ้สไนเนี่ย
Hostile U A V in the area.
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
เข้าหัวทุกดอก
You have reinforcements inbound.
ปีนอีกแล้ว
มันก็เล็งอะนะแต่ว่ามันก็แบบแหม เข้าหัวตลอด เอายิงดูอีกเอาดู ชิดแล้วชิดแล้ว
ฮะ
Squad mate is redeploying.
ชิดแล้วมันชิดแล้ว
Well done.
สองตัว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมึงตึงจังวะ
โอ้โหเฮีย
โอ้โห
มันไล่ยิงมึงแบบ
Network. Locate their uplink stations and secure
มึงทำไมเก่งกันจัง
ไอ้ตัวเนี้ยอาจจะโปรเมื่อกี้นี้มันมันเอาสไนยิงพี่สไนแบบยกเร็วอะแต่ยิงกลางอากาศร่วงเลย
before they go offline.
พวกเหี้ยนี่อยู่นี่
อย่างนี้ลงไม่ได้ โดดก็ลงไม่ได้
ลงตึกคู่ก่อนแล้วกัน
แม่งโอ้โหโอ้โหแล้วมันยุมลุมยิงแต่เรานะ <laughs> ไอ้เหี้ย
You're back on station.
กูละเชื่อเลย
เนี่ยแหละพี่บอกแล้วไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยน่าจะโปร
ผมเลยอ่ะ
อืม ปืนก็ไม่มี ชิดแล้วเนี่ย ชิดแล้วนะ ใส่ตัวเดียวกับโตแหละ เหี้ยนั่น
โอ้ยมันลันทดยังวะปืน
เราเมื่อกี้ร่อนลมอยู่เลยนะที่โดนยิงเนี่ย
ยิงเป็ดดิกู
มาละ มาละมาละ รอรับเลย
ปืนยิงเป็ด
บนบน บนบน โอ้ตายด้วย
Enemy U A V overhead.
เริ่มคุกไม่ได้
Your tac
ได้ ตัว
เอาดิกูปืนสั้นกูก็ยิง
map to hunt down the rest of them.
ตายป่ะ
ยังยังยัง
ล่วงไปแล้ว
ล่วงไปแล้วนี่
เฮ้ยชุบแล้ว
เออ
เอามาสิ
Marking the rest of that squad on your tac map.
จังเก่งกันจัง
เจอพวกกูเนี่ย
Get hunting.
เก่งใช่ไหมมึงไงสัตว์
พวกกู
เออเก่งกันจัง
เก่งดีนักใช่ไหมเอาตอนไหนมานี่เดี๋ยวกูใช้เอง
เออ
เออ
เก่งจัง
เนี่ย
โปก็โปไอสัตว์อยู่สามเนี่ย
Gas is closing in.
ไหนชุดดำอ่ะ
Enemy U A V active.
ชุดดำที่มันกดเราดีจังเลย
Your team has entered the safe zone.
ยังเล่นได้อยู่
เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์ใครอ๋อ
พี่ป่ะ
โหลดเอาได้นะ
ไปไปไป เอาโหลดก็ได้
คุมให้ ลงไปเก็บก่อนแล้วมาคุมให้ด้วย
อ๋อ
เอา
ลงมา กลับที่เดิม หรือว่าจะเข้าไปนี่พี่เข้านี่เหรอ
เข้าไปข้างในนี่ก่อนก็ได้ไป
Secure the uplinks before we lose network access.
ลงมาแล้ว ข้างหน้าเหมือนจะมี อุ้ยนี่ไง
เฮ้ย
Kill confirmed.
ดาว
Located the rest of them.
เสียงเออ มีต้องมีอีกเมื่อกี้มันกระพริบตรงไหนอะ
ไม่มันตายเลยมันไว้ไม่ใช่เหรอ
มันตายเลยพี่ไว้
เอาไว้แล้วใช่ไหมเออ
เก็บทั้งทีมน่ะ
ข้างหน้าเราเนี่ย
มามาข้างหน้ามีพลัง
เอยิงกันอยู่
เออเป็นทีมด้วย
Enemy resecured their network.
ไปซื้อยูก่อน
It's over.
เฮ้ยพี่มันยัดกันอยู่มันยัดกันอยู่เราแจมเราแจม
อยู่บ้านในบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อยูก่อน
Heads up, Ultra. The F B S A's identified unsanctioned soup activity
แจมแจ ม
กดยูกดยู
in the area.
แตดแตดแตดโตเข้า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 
Friendly U A V on station. Hostile U A V in the area.
ไอ้อยู่ข้างล่างนี่
Target down. Marking the rest of them.
Hostile counter U A V overhead.
ไปดาว
เฮ้ย
Target down.
สวย
Marking the rest of them.
อยู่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 
อุ้ย โอ้ยโดนอะไรเนี่ย
Stun grenade out.
โดนแตดโดนแตด พี่ทุบหน่อย
ชีวิตครบหน่อย
อยู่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  คน
คิวโดนแฟด นี่นี่นี่สองตัว
ดาวหนึ่ง
ขวา
ยัด
Mark remaining
มือขวามือ
ยัดยัดยัด ยัดยัดยัด
operators from that squad.
นี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
โอเคโอเค
Hunt them down.
สองตัวสองตัวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง อุ้ยหมด
Enemy destroyed.
หมดเออ
Use your tac map to hunt down the rest of them.
อย่างนี้ เดี๋ยวพวกกูบ้างอ่ะตาพวกกูบ้าง
ต่อสามก็สาม
เฮ้ยพี่อยู่ริมน้ำริมน้ำ
Resurgence is about to end. Make it count.
หงาย
ดาวยัง
มานี่มึงอ่ะ
มีตัวตรงนี้นะมันวิ่งเข้าไป
มีไหมพวกมันอยู่ตรงไหน
นี่นี่รออยู่
Losing ground.
ลงแล้ว
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่ไหวก็หลบนะ
เฮ้ยโดน stun โดน stun
Your team is in the safe zone.
เฮ้ยตุ้มยัดเหรอ
ยิงกันอยู่
ใจเย็นใจเย็น
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ซ้ายออกซ้ายออกขวาซ้ายขวา
ยิงกันอยู่
เฮ้ยโอ้โหหลายที่อืมสองตัว
Kill confirmed. We've located the rest of them.
เฮ้ยเอ้ ย
โอ้ยเหี้ยเก็บทำเหี้ยอะไรวะ
พี่ ตุ้ม
Mark the remaining operators from that squad.
ครบ เออ
ไว้อีกมีอีกที่หนึ่ง มีอีกที่หนึ่ง
Hunt them down.
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อยูก่อน
นี่ไงอยู่เปิด อยู่
Our U A V is orbiting the area.
ตุ้มเปิดแล้วนะตุ้มเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดเกาะ อ่ะ
อ้าวเมื่อกี้พี่ซื้อกล่องกระสุนหรือไม่ไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่
ไปไป ไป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 รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเดินพร้อมกัน
Be advised, resurgence is no longer active.
โอ้ยวงอยู่นี่ใกล้ๆเรา
ซื้อซื้อหน้ากากไว้ไหม
This is for keeps.
มีแล้วมีแล้ว
ซื้อแล้วตัดติดตรงไว้ด้วย
อยู่บ้านนี้ด้วยบ้านนี้ได้ คุยแล้วเงินเยอะซะด้วยเอาซื้ออะไรดีวะ
อยู่ไว้
ซื้อปืนชุบดิ
ไว้ ยูติดไว้
เดมีปืนชุบละ
นี่ยูยังเปิดอยู่ปะเนี่ยเออยูยังเปิดอยู่ปะ
ปืนชุบเหรอ
ปืนชุบซื้อละ
อ่ะยู
One one requesting recon at this time.
มันก็ซื้อปืนชุบอะนะ
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
นี่เอา
พี่มีกล่องไอ้นี่อีกอันนะ
แต่สัญญาณ
โอ้
For counter U A V, marking coordinates.
Copy. Counter U A V is blocking enemy recon.
ข้างหน้าข้างบนเนี่ย สี่ตัว
ปืนอ่ะ
นี่นี่เจอแล้ว อุ๊ยโอ้ยหลบไม่ทันหลายตัวหลายตัว
เฮ้ย
หลายตัวค้ำไว้
เฮ้ยมันมา แล้วเดี๋ยวไอ้สไตล์ลง
Target area marked.
ให้
You're cleared hot.
Copy. Longbow three. U A V is bingo fuel. R T B at this time.
มันยิงกันอยู่เปล่า
Friendly U A V online.
เฮ้ยหลังระวังหลังมานะหลังมานะ พี่ถอยมาในนี่บ้านก่อนเบ้าหลังมา
Gas is inbound.
อืมเก็บหลังก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนหลังหลอย
เดี๋ยวโดนแซนด์วิช เออเดี๋ยวโดน โดนแซนด์วิช
เปิดยูอยู่เปิดยูอยู่ โอ้หลังก็อีกหลังเข้าใกล้แล้วเนี่ยหลังใกล้แล้วสามตัวเลยมีพลังหมดเลย
Actual to Ultra One. Soup's active near your position. Prep for contact.
หลังมานี่แล้ว นี่
All Ultra, no soup activity detected at this time.
เจ็บเจ็บเจ็บ ข้างเขาตีนเขา
ทิ้งเขาทิ้งเขา
Only ten are left.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สายก็มาสายก็มาสายหลังมาบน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 มีบนมี
ข้างบนมาข้างบนมา
Ultra One, we're not seeing any rogue
โดนสตันโดนสตัน
in the area. You're clear for now.
เฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
Ultra One, the F B S A is tracking a rogue soup near your location.
ข้างบนขึ้นมาเจอ เลย
You'll need some heavy firepower to take them down. Ultra One, we're tracking a rogue soup near your location.
โอ้ยโดนไอเฮ้ย
ข้างบนไม่มี
เฮ้ยหลังมา
Discretion.
ข้างล่างกันเลย
เฮ้ยบนนู้น เออ
ดาว
Five remain. Stay sharp.
สวย
เฮ้ยพี่มันโดนส ตัน
All Ultra, rogue soup is down.
ตายแล้วตายแล้ว เข้าวงเข้าวง
เหลือกี่ตัวเหลือสองเฮ้ยเหลือกี่ตัววะ
เหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
เฮ้ย
นี่นี่นี่
หลบไปด
All enemy squads eliminated.
ี
เออต้องเล่นแบบนี้ว่ะ
หลบไปดี
ใช่
เออ
<laughs> เล่นบูมากไม่ได้
ต้องมีผ่อนบ้าง
โอ้ไปเล่นบูแล้วโดดยัดโดดยัดแล้วเรียบร้อยหมดอะ
เออ ไปขึ้นเครื่องบิน